A mouse has been caught.
ไอ้อาร์ต โอ้โห กูนี่มันโชคดีจริงๆไอ้อาร์ตกูจะตายต่อเนี่ย สวยจริง อาร์ตกีตาร์ยังไงดักท่อดักท่อเอ้ยสวยกีตาร์ดักท่อดักกูบอกดักท่อไอ้อาร์ต ไอ้โอ้โห โอ้คุณคิด ไม่ก็ เกินคุณบุ้มเดี๋ยวผมแสดง โอเค <laughs> มาเลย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  เฮ้ยอาร์ต stun แมวได้เหรอไม่จริงเหรอ ไอ้สวย เยี่ยมเลยอาร์ตสุดยอด โอเค GG ครับโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ไอ้เหี้ยกูกลัวอาร์ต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 ไอ้เวนไอ้เวนไอ้น้องเวนไอ้โอ้ โหมึงบ้าปะเนี่ยไอ้อาร์ตโอ้โหกูขอบใจมากมาก
A mouse has been caught.
ชิบหายละ
Retreat!
โอ้ โหอาร์ตบอกถอยด้วย
A mouse has been tied to a rocket.
อาร์ตสั่งถอยด้วย ว้าว แจกกันเจาะเกาะ เจาะเกาะแบบ มีสไลด์เจาะเกาะแบบมีสไลด์เป็นไงล่ะ
A mouse has been rescued.
เฮ้ยไป เอาขึ้นเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอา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 สวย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  เฮ้ยยาเฮ้ยหลบไปปมเย่ ดันก่อนดันก่อน เฮ้ยแมวมา มาเลยทูซิโร่เข้ามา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  แน่จริงก็เข้ามา ดูตั้งนานลืมกดโอ้ยออนนี่เสียใจมา กดโกรธได้ไหมพี่ได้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 กดโกรธกดโกรธที่นิวเคลียร์พี่มันสุดยอดมากใช่ไหม เฮ้ยลบไปโปรพี่ ไอ้ โอ้ยพริกไทยโอ้โหจบแล้วโอ้วิถี pro player กูจบแล้ว โอ้ ปึ๊บเอ้ยเล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้ว <laughs> สวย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  อุ้ยเกือบไป โอ้ my god งานหยาบละ สวยโอ้ย ไอ้ใครโอ้ยอาร์ตมึงจะฆ่ากูได้ยังไงกูดีนะเมื่อกี้กูกิ้งไม่งั้นกูตาย
A mouse has been caught. A mouse has been rescued.
สวย อุ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยโอ้โหเกือบ1 นาทีซูซิโร่บอก easy โซนยังไงก็ชนะ โซนยังไงไม่ชนะดีกว่าเอ้ยเอาว้าวโอ้ดูช็อตนี้โอ้ช็อตนี้เอ้ยโอ้โหเรือเชื่อ combo โอ้โห โคตร combo จริง ว้าวแก้วเหยียบเศษแก้วก่อนอะเหยียบเศษแก้วแล้วเหยียบกับดักได้เฮ้ยสวย ได้ไหมไม่มีเศษแก้วอยู่เห็นไหม เออ ไป นี่แหละวิธีถูกต้อง snowball วิธีแก้กับดักของคาวบอยนะจำไว้ใช้จำไว้ใช้โคตรแจ่ม ต่อให้เรามีเหยียบกับดักเราก็ทำแบบนี้ได้นะ ไม่เอ้ยเดี๋ยว dodge ก่อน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  ลืมเลือกนาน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 อ๋อเรือสองกันเรือสองเฟรมชอบเล่นเรือสองตอนเป็นแมวนะจริง ออนนี่ขี้โกง แมวไม่ยาหายตัวเฮ้ยไออาร์ตทำอะไรเอ้ามึงจะหย่อนยาไปให้แมวแล้วโอ้ my god เพื่อ อาร์ตเพื่ออะไร เพื่ออะไรอาร์ตกูถามจริงอาร์ต กูถามจริง โอ้ย โอ้ยอาร์ตกูเกลียดเกมนี้อาร์ตจัดคมๆสุดยอดคมมากแม่ดีนะโอ้ยโอ้โหโอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้ยซ้ำซ้ำซ้ำสวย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 ดึงดึง ดึงดึง ชิบหายละ
A mouse has been caught.
Watch out for the firecrackers.
ยา ขอบใจ โอ้โหลูกเบลอเลยปั๊ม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 ไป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 กอด
A mouse has been tied to a rocket.
ไม่แน่จริงมาจับเฟรมดิแน่จริงจับเฟรมเจอวิชาลับสุดยอดของเฟรมมาบอกเลย
Cheese has been pushed through.
เอ้ย อาร์ตมึงลากแมวมากูว้า นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะจริงจริงจริงวิชาลับ FallDy วิชาลับ FallDy ไปแล้วเนี่ย เมื่อไรชาร์จโจมตีกูจะมาเนาะโอเค เต็ม
The mice have picked up some cheese.
เต็มบอลนี่เลย สวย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 มีพา13อยู่ไปแล้ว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 ใช้คุ้มใช้คุ้มใช้คุ้ม ใช้คุ้มเป้าหมายชัดเจนไปแล้ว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 เป้าหมายชัดเจนเป้าหมายชัดเจนมากทุกคน เอ้ย อา ทุกคนดูดี ดูไอ้อาร์มเล่นดีปกติมันเล่นดีขนาดนี้ที่ไหน ใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนผมไหมปกติมันเล่นดีขนาดนี้ที่ตอนแรกว่าจะฆ่าวันนี้แหละแต่ว่าต้องเป็นสโลว์บอลแล้วล่ะ ไป
Teach you a
โอ้โห บทเพลงแห่งการทำลายกำแพง Song of Destroyer Oh my god ไม่มันแรงนะไอ้ชิบไอ้มันโอเคไอ้มันโอเค ไอ้มันโอเค โอ้ my god วิ่งเร็วอ่ะดี
队友被绑上火箭。队友被救下。
สว ยโอเกินโอ้โหสเต็ปกันเฮีย
队友被抓住。
เอ้าไอเดียว โอ้โหไอเดียวโยนเกม
来了，让我来办。
สวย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 แกก่อนแกก่อนแกก่อน โอ้โหจบเลยคนกำลังแกงโอ้โหจบเลยจบเลยโอ้โหจบเลยจบเลยจบเลยโอ้จบเลยกำลังแกงมัน
队友被抓住，队友被救下，
เดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่น
队友被绑上火箭，
ถ้าเพื่อนปล่อยเราเล่นนะจริง
队友被绑上火箭。
นี่ไงนี่ไงงงฮะจรวดพังเลยโอ้บทเพลงแห่งหายนะโอ้ my god
强换你出现，
เยี่ยม
束手就擒吧。
เท damage กำแพงกันทุกคนเท
队友被抓住，
damage กำแพง
队友被绑上火箭。
ฮึบฮึบฮึบ
队友被救下。
ฮึบฮึบ โอ้โห combo หนึ่งโคตรแรงโอ้ my god
来和我较量吧。
แยะแยะแยะแม่งมาแยะแม่งมาแยะสวย โอ้ โหสุดยอด damage กำแพงอย่างดีไม่ได้นะ combo หนึ่งประมาณ 40% กำแพงเลยอะเยอะอยู่นะเยอะนะใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ